สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์พลนะคะ วันนี้น้องกันก็ยังอยู่กับอาจารย์พลวสุวัฒน์นะคะ ในส่วนของสมเด็จวัดระฆังนะคะ วันนี้เป็นพิมพ์
เป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนู
ขอบล่างฟันหนู ลงรักปิดทอง
ครับ
หรือว่าเขาเรียกปิดทองล่องชาด
ก็แบบเดียวกันนะฮะ
อ๋อ น้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องนะคะ ของน้องกันเนี่ย กรรมการทุกท่านเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นะคะ ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง ที่ถ้าเราไม่เข้าใจในส่วนของพระเครื่องหรือพิมพ์ทรงอะไรอย่างเงี้ย กรรมการก็จะให้ความรู้กับท่านอยู่แล้วนะคะ มีการอธิบาย มีการถามตอบกันอยู่ในงาน รอบนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ
ลักษณะพระ ลงรักปิดทองล่องชาดแบบนี้จะเจอที่เพดานโบสถ์วัดระฆัง
อ๋อวัดระฆัง
เขาเลยเรียกติดปากว่ากรุเพดานโบสถ์
อ๋อ วัด Phra Somdej กุเพดานโบสถ์
ใช่ โดยเฉพาะพระพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนี้ พบเจอน้อยมากนะ เป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ
อืม
ชื่อพิมพ์เพราะว่าตรง
ข้างล่างมันมีฟันสองซี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ เป็นแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตร
อืมจิตนรมนเหรอ
นะครับ ใช่ เป็นพระที่ ไม่ได้ ถ้าไม่ได้มีการลงรักแบบนี้จะพบเจอเยอะเยอะกว่า
เยอะกว่าใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการลงรักปิดทองล่องชาดที่
เนื้อก็เหมือน
หาดูยากนะครับ
เนื้อก็เหมือนอะไรตุ๊บตับเนาะ
เป็นเนื้อที่มีรอยแตก ซึ่งเป็นธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอย
อืม
แล้วสีเหลืองที่เราเห็นนี่ก็เป็นสีของน้ำรัก ข้างในจริงๆก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็รักทองชาติเนี่ย ค่อนข้างจะหนา เห็นไหมหนา เราจะเห็นความเก่าชัดเจน เวลาเราส่องดูต้องดู ตามขอบตามมุมแบบนี้ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ
อืม
แต่พระแบบนี้มวลสารพบเจอยาก เพราะว่ามีการลงไว้ ทองคำก็ถึงแม้อายุเกินร้อยห้าสิบปีก็ยังเหลืองอร่าม
ก็ยังเป็นทองคำนะคะ
นะครับ
นี่ดู
เป็นพระสำหรับเจ้าขุนมูลนายเช่นเดียวกัน
นี่คือกายภาพโดยรวมก็จะเป็นลักษณะเหมือนลงรัก
ครับ
รักหนามากนะคะเนี่ย
ครับเขาจะลงสีดำก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ลงชาติทีหลังแล้วก็ปิดทอง
ลงชาติ
นะฮะมีร่องรอยสีดำอยู่นะ
อ่าฮะลอกหลุดลอกไปเกือบหมดแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้
ครับ อันนี้เขาจะลอกตรงบริเวณส่วนที่สูง
ที่มือโดนได้ป่ะ
ที่อะไรอย่างเช่นเส้นซุ้ม
เส้นซุ้ม
เส้นฐานนะฮะ
อืม
ส่วนที่ต่ำก็จะ ติดอยู่ ของล่างฟันหนูก็จะดูตรงนี้
เนี่ยฟัน ฟันสองซี่
ครับ อันนี้มัน ค่อนข้างจะดูยากเพราะว่า
เล็ก
มีการลงรักไว้
อืม
ตรงนี้นะครับ
อืม อักหลุดล่อนจะหมดแล้ว
เป็นพระเป็นพระที่ สร้างไว้ให้เจ้านายนะครับ
อืม
เราเห็นพระเก่ามีการลงรักปิดทอง แล้วก็มีลักษณะแบบนี้ ก็เป็นที่ยืนยันว่าเป็นพระที่มีสร้างอยู่จริง
อือ
และก็มีความแท้มีความเก่า
มีความเก่า
ถ้าไม่แท้จริงไม่เก่าจริง
เนื้อเขาจะเนียนๆเนาะ
มันจะไม่เอามาทำแบบนี้ใช่
ไม่ออกมาเป็นสภาพแบบนี้ ที่ลักลงไปอยู่ในร่องตามร่องตามรอยแตกหมดแล้ว
ครับ เวลาเนื้อปูนแตกใช่ไหมฮะ
อือฮึ
เส้นรักมันก็ฝังติดอยู่ ในที่กระเทาะก็ก็กระเทาะออกไป ที่ฝังติดอยู่ในเนื้อก็ฝังติดอยู่
อ่าฮะ
ครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายาก โดยเฉพาะมีการลงรักปิดทองแบบนี้
โดยเฉพาะพิมพ์นี้และลงรักปิดทองยิ่งหายากใหญ่เลยนะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือกายภาพโดยรวมนะคะของสมเด็จวัดระฆังปิดทองล่องชาติหรือลงรักปิดทองนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพิมพ์ขอบล่างฟันหนูเนาะ
เดี๋ยวด
ถ้า
ู
ถ้าใดมีนะคะในงานประกวดเรามีรายการชุดนี้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนด้านหลังขององค์นี้ก็เป็นหลังกระดานเรียบๆนะครับ แต่บางรุ่นก็เป็นหลังคลื่น
อ๋อแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ บางรุ่นก็เป็นหลัง หวีเสนียด
กับอ่า แล้วแต่คนทำเนอะเพราะว่าสมัยก่อนเราใช้คนทำแล้วแต่ความชอบเลย
ครับ ไม่ใช่ครับผมมีความคิดว่าการที่ทำหลังแต่ละแบบเนี่ย
ฮะแล้วแต่กลุ่มนะ
เป็นการ ระบุว่าตระกูลตระกูลไหนเป็นผู้สร้าง
กลุ่มไหนเป็นคนกลุ่มเอ่อกลุ่มไหนเป็นคนทำหรือตระกูลไหนเป็นผู้สร้างนั่นเองนะคะ
เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สี่มีวาระสำคัญ
ในการสร้าง
เยอะแยะ
ใช่ค่ะ
แต่ละวาระก็มีการสร้างพระไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์
จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นของบ้านนี้อันนี้เป็นของบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคนที่สามารถทำได้ก็คือพวกเจ้าขุนมูลนาย
ใช่ค่ะที่
เพราะว่ามีข้าทาสบริวาร
ข้าทาสบริวารอ๋อก็เป็นการสันนิษฐานนะคะเพราะว่าตอนนั้นเกิดไม่ทันนะ แล้วก็อันนี้ก็จะให้ดูเป็นเบื้องต้นนะคะ
คือบางครั้งเนี่ยคนอาจจะสงสัยว่าวัดระฆังจะสร้างพระให้ไอ้เยอะแยะ
โอ้ย
ใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เป็นการสร้างให้พระเจ้าแผ่นดิน
ฮะ
สร้างในวาระสำคัญ
อืม
ของประเทศไทยของประเทศสยาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเด็กวัดก็คงมีไม่กี่คนหรอก
ใช่
เขาจะมานั่งทำเป็นร้อยเป็นพันก็คงไม่ไหว มันก็ต้องมีคนมาทำให้นะคะเพราะว่าสมัยก่อนเราใช้คนใช้แรงงานของคนในการจัดทำแต่ละชุดเนาะ
ใช่ พระแบบนี้มันดูง่ายความเก่าชัดเจน
อืม
แล้วก็เป็นพระที่เก็บ ไว้ในพื้นที่เปิด
ก็เลยแห้ง
อ่าขี้ฝุ่นก็เลยลงไปเกาะจับติดเยอะความเก่าลงไปจับจับติดชัดเจนนะครับ
อืม อืมฮึ อืม
แล้วก็เป็นพระที่ไม่ได้ล้างไม่ได้ใช้
โอเค
เห็นพระแบบนี้บ่อยๆก็จะ เข้าใจในธรรมชาติขององค์พระ
โอเคค่ะก็โอเคนะคะพระในส่วนของลงรักปิดทองนะคะเดี๋ยวถ้าวันหน้าน้องกันเอามา ให้ศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะหลายๆพิมพ์
พระชุดนี้ น่าจะ รายการ
มีมีรายการประกวดค่ะพระลงรักปิดทองเรามีรายการประกวด
มีนะ น่าจะรายการที่สี่ที่
ที่ห้าที่หกอะไรประมาณนี้แหละ
ที่รายการในรายการของหลวงวิจิตรแต่ว่าแยกเป็นลงรักเป็ดทอง
อ๋อ แยกเป็นอ๋อแยกเป็นลงรักปิดทอง โอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้าถ้าไม่เข้าใจกรรมการก็จะอธิบายให้ฟังในงานอยู่แล้วนะคะน้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องนะคะของน้องกันเนี่ยกรรมการทุกท่านเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นะคะก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง ที่ถ้าเราไม่เข้าใจในส่วนของพระเครื่องหรือพิมพ์ทรงอะไรอย่างเงี้ยกรรมการก็จะให้ความรู้กับท่านอยู่แล้วนะคะมีการอธิบายมีการถามตอบกันอยู่ในงานรอบนี้ก็วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะสองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ
ไม่ใช่ว่าวาเลนไทน์นะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เวลาอะไรไทยขอเวลานอกนิดนึง <laughs> ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ทำงานอย่างเดียว แล้วก็ยังไงนะคะอย่าลืมนะคะน้องกันก็เอาในส่วนของกล้องพันเอ็กซ์นะคะเครื่องตรวจมวลสารไปให้ความรู้ความเข้าใจในส่วนขององค์พระกายภาพหลายๆท่านนะคะก็ติดตาม เพจชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะแล้วก็ YouTube ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วก็ Facebook ก็ชาลีสาครหรือเชษฐ์นครปฐมนะคะก็เจอกันได้ตลอดเวลาและฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ